สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ส่งลูกเสร็จตอน เก้าโมงกว่าๆมาเจอกันกับโค้ชเกตนะคะ เพจแม่เลี้ยงเดี่ยวพาฟิตนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนเนาะนะคะ โค้ชเกตเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลูกสองนะคะ อายุ สามสิบสี่ ปี อดีตเคยอ้วนหุ่นพังหลังคลอดนะคะ ก็ได้ปรับโภชนาการอาหารแบบใหม่นะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใช้ตัวช่วยโภชนาการอาหารของ Herbalife นะคะ แล้วก็ ออกกำลังกายในบ้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถลดน้ำหนัก ยี่สิบ กิโลได้ภายใน สี่ เดือนค่ะ วันนี้นะคะ โค้ชเกตก็จะมาพาออกกำลังกายนะคะ มีแม่หลายท่านถามมาว่า หน้าท้องเน้นหน้าท้อง หน้าท้องแบบเป็นปัญหาสำคัญมากที่แบบ จัดการยาก วันนี้โค้ชก็จะมาพาทำหกท่าให้หน้าท้องแบนราบนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยขอเช็คสัญญาณเสียงก่อนว่าเสียงไปถึง member หรือยังเอ่ย เดี๋ยว ขออนุญาตแชร์ หรือยังเอ่ย อ่ะมาแล้วนะคะ เสียงสัญญาณมาแล้วค่ะ เดี๋ยวขอแชร์ก่อนนะคะ ขอแชร์ไปที่เฟซส่วนตัวก่อน วันนี้ง่ายๆนะคะ หกท่าทำได้ไม่ยากเลย นอนทำที่บ้านได้เลยทุกที่ทุกเวลา ได้หมดนะคะ วันนี้เนาะ เดี๋ยวแชร์ก่อน แชร์ไปแล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้วรบกวนกดแชร์ให้หน่อยนะคะ นี่เป็นเพจใหม่เนาะที่เกดเพิ่งสร้างขึ้นนะคะ เพราะว่าเพจเก่าโดนบล็อกไปนะ ก็ยังไงก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้เกดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมายืดเหยียดกันก่อนนะ ก่อนอื่นเนี่ยการยืดเหยียดก็จะทำให้ร่างกายของเราได้รับรู้ว่า เรากำลังจะออกกำลังกายนะ และที่เราจะโฟกัสออกตรงส่วนไหนอ่ะก็ ก็จะทำให้ส่วนที่เราออกอ่ะ firm แล้วก็กระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้จะมาในสีชมพูเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเป็นสีที่คนเกดชอบนะคะ เดี๋ยวเราจะมายืดเหยียดกันก่อน ถ้ายืดเหยียดของเรานะคะ เหยียดขาไปเลยนะคะ ด้านหน้าเราก็จะก้มตัวลงนะคะ ก้มตัวลงแตะที่ปลายเท้า นะคะ ถ้ามันก็จะตึงๆนะคะ ตึงๆที่ใต้ขานิดนึงไม่เป็นไรเนาะ เราก็จะ แตะหนึ่ง สอง สามเป็นการยืดเหยียดเนาะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบท่ายืดเหยียดของเราก็จะเป็นท่าที่นั่งนั่งนอนนอนยืดเหยียดนะคะ เราก็จะ ยืดเลยนะคะยืดขาของเรานะคะ พับขาข้างหนึ่งไว้แล้วเราก็จะยืดก้มตัวไปโน้มตัวไปข้างหน้านะคะ เราก็จะเปลี่ยนข้างนะคะ การยืดเหยียดเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะคะมันไม่ได้มีแบบ ที่เรา สามารถที่จะทำได้เลย โอเคค่ะ ค่ะ ท่านี้นะคะเราก็จะ เหยียดตัวไปข้างหน้า สอง สาม สี่ ห้า หก สิบครั้งนะเจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาออกท่าหกท่า หกท่าหน้าท้องนะคะที่หน้าท้องแบนราบร่องสิบเอ็ดมาทำยังไงนะคะเดี๋ยวคุณก็จะพาทำเนาะ ท่าแรกของเราเราจะทำหน้าท้องล่างก่อนนะ หน้าท้องล่างของเราเนี่ย เอ่อ เก๋เนี่ยเป็นคุณแม่ใช่ไหมคะที่ผ่านการมีลูกแล้วเนี่ยหน้าท้องล่างของเราจะเป็นอะไรที่เก็บยากนะคะฉะนั้นคือเทคนิคคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่อาหารเราแล้วการบอดี้เวทออกกำลังกายหน้าท้องข้างล่างอ่ะมันก็ทำให้ อ่า firm กระชับมากยิ่งขึ้นฉะนั้นคืออาหารนะคะหน้าท้องล่างจะเป็นส่วนที่ไขมันไปสะสมค่อนข้างที่จะเยอะฉะนั้นเราต้องกินไขมันดีเพื่อไปทดแทนไขมันไม่ดีนะคะ ออกท่าหน้าท้องล่างท่านี้นะคะ จะเป็นท่า แบบนี้เลยนะคะตีขาสลับขาเหยียดขาให้ตรงนะคะเหยียดขาให้ตรงแล้วก็ตีขาซ้ายขวานับหนึ่งค่ะสิบห้าครั้งทำทั้งหมด สามถึงห้า เซตนะคะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า จะเห็นได้ว่าหน้าท้องล่างเราถูกใช้งานนะคะขาเราก็จะเลี้ยวกระชับ firm ขึ้นด้วยนะคะท่านี้คือตั้งแต่ข้างล่างไปได้หมดเลยนะคะ โอเค ท่าต่อไปนะคะเราก็จะนอนท่านี้นะคะเราก็ยกขาขึ้นถ้าสมมุติว่า คนที่ อ่าเพิ่งออกหรือว่าน้ำหนักตัวเยอะไม่สามารถยกได้เราก็จะเอามือไว้ที่ก้นนะคะ เราก็จะ ยกขึ้น ขาเราจะไม่ลงถึงพื้นนะเทคนิคนะคะ สองทำสิบห้าครั้งเหมือนกันสาม สี่ ห้า หก เจ็ดถ้างอขายืดเหยียดขาตรงไม่ไหวก็งอก็ได้แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเคค่ะ อันนี้ก็ จะเป็นท่า หน้าท้องล่างของเรานะคะท่าต่อไปนะคะคล้ายๆกันกับท่าแรกเลยเราก็จะ นอนไปแบบนี้นะคะ ท่านี้เราก็จะขาเหยียดไปนะคะสลับฟันปลาแบบนี้ ซ้ายขวานับหนึ่งเหมือนกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดยิ่งทำช้ายิ่งโดนนะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าโอเค มันจะรู้สึกตึงนะคะเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องถูกใช้งานนะคะท่านี้เนาะ ก็ช่วยหน้าท้องเราได้นะคะหน้าท้องแบนราบร่องสิบเอ็ดมานะคะ ท่าต่อไปนะคะ ยังอยู่ในท่านอนเหมือนเดิมนะ ท่านี้เดี๋ยวเราจะพาทำท่าเอวด้านข้างของเรานะคะ นอนลงไปนะคะก็คือ มือของเราเนี่ยก็คือจะ อยู่ที่ปลายเท้าของเรา เราก็จะเอียงเอียงมาแตะ แตะให้ได้ถึงขอบรองเท้านะคะ ซ้ายขวานับหนึ่งนะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นท่า เอวด้านข้างของเรานะคะเนาะก็จะสามารถที่จะออกเอวด้านหน้าด้านข้าง เอว เอส นะคะปั้นล่องสิบเอ็ดได้นะคะในพวกท่าพวกนี้เนาะ ท่าต่อไปของเรานะคะก็จะเป็นท่า นี้เลยค่ะท่าครันนะคะท่านี้เราก็จะ ยกตัวขึ้นประมาณนี้นะคะเราจะไม่ยกตัวขึ้นเยอะนะ สองนะคะกล้ามเนื้อด้านบนหน้าท้องด้านบนถูกใช้งานนะคะท่านี้สิบห้าครั้งเหมือนกันนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าโอเค อันนี้ก็จะเป็นท่าที่เรามาฝากกันนะคะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะทำอีกท่าหนึ่งนะคะท่านี้จะเป็น ท่าที่ได้เอวด้านข้างของเรานะคะท่านี้นะ ก็อยู่ในท่านี้ แล้วเราก็จะ แบบนี้นะคะ จะได้เอวด้านข้าง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วเราก็จะเปลี่ยนข้างทำนะคะเพราะว่ามีสองข้างเราจะเปลี่ยนข้างทำนะ ข้างนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะ เปลี่ยนข้างทำเลย ท่านี้ได้เอวด้านข้าง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าโอเคค่ะ ก็จะเป็นทั้งหมดหกท่าที่โค้ชเกรซเอามาฝากนะคะไม่ยากทำง่ายๆได้ที่บ้านนะคะแล้วเราสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนโภชนาการอาหารแบบใหม่เพราะว่าหลักๆอยู่ที่อาหาร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นนะคะการออกกำลังกายเพียงเล็กน้อยแต่ว่าเราไปเน้นที่อาหารนะคะจะทำให้รูปร่างของเรา body ของเราสวยได้นะคะเนาะวันนี้นะคะโค้ชเกรซก็ฝากประชาสัมพันธ์สำหรับ ดับเบิลยู แอล ซี อี พี สิบ นะคะเปลี่ยนไขมันให้เป็นเงินเนาะถ้าใครสนใจนะคะอยากจะ challenge ตัวเองนะคะเราไม่ได้แข่งกับใครเราแข่งกับตัวเองเนาะเพื่อที่แบบ เราจะได้ รู้ว่าเราทำได้หรือว่าเราทำไม่ได้นะคะในการที่เราจะ challenge ตัวเองนะคะโมงเช้าทุกๆวันนะคะหลังจากที่เราส่งลูกเสร็จเราก็จะมาออกกำลังกายกันที่นี่นะคะเหงื่อออกเนาะ วันนี้ก็ต้องจากลากันแล้วขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ